เอาไข่มันก่อนเนาะ
โอ้เห็ดละโงกเหลืองตรงนี้ครับ ทั้งเหลืองทั้งขาวขึ้นด้วยกันเลยครับ
ขึ้นด้วยกันอันนี้ขาวมั้งนี่
อันนี้ขาว
ขุดโอ้อยู่ลึกแท้
นี่ดูอันเหลืองตรงนี้ครับเป็นแถวเลยครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมทรายแม่อบองโอนมิรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ
พามาเก็บเห็ดขมูล
วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับคสปหนะครับมาวันนี้มานางเอกมาทั้งของช่องมาทั้งสองคนนะครับทั้งนางเอกเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์หนึ่งกว่าครับ
เบอร์หนึ่งครึ่ง
<laughs> วันนี้ก็พามาที่ป่ากาบเชิงเหมือนเดิมนะครับมาดูเมื่อวานที่เห็นเห็ดเล็กๆอะครับ
เราไม่น่าเจอกาแฟจริงๆ
เห็ด
ลูกเห็ด
ที่มันกำลังตุมๆครับเห็ด วันนี้จะเหลือหรือเปล่าครับก็เข้ามาหมายเดิมครับวันนี้ ไปดูกันว่าเราจะได้เห็ดกันหรือเปล่าครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับไปดูครับว่าเราจะได้เห็ดอะไรกันบ้างครับวันนี้
โอ้ยหัวย้อง
มาเจอแล้วครับผึ้งข้าวหัวหยองครับวันนี้ ยังแข็งๆอยู่เลยครับ
คุณข้าวผมเจ้า
เห็ดผึ้งขาวครับโตแล้วนี่ครับกำลังงามเลยครับพอดีเลยครับวันนี้
นู่นพี่วานู่นตรงนู้นนู่น
เดี๋ยวต้องไป เนี่ยครับ ตรงนี้ครับดอกงามๆเลยครับ เนี่ยครับวันนี้พอดีเลยครับ นี่ครับ โอ้ทีมงานของเราครับคสปหครับ เดินเหยียบเห็ดครับ หญิงเยอะอย่างสนอมมานทายเห็ดผึ้งขาวครับ รอบโพนนะครับตรงนี้ อันนี้แมงกินจนแยกขาแยก <laughs> ดอกมันแล้วครับ เห็ดผึ้งขาวครับวันนี้ก็ยังมีอันเล็กๆขึ้นมาอีกครับ ดูครับ ดูกระจุกนี้ครับ ผึ้งข้าวก่ำตรงนี้ครับที่เก็บเมื่อวานครับ เก็บเมื่อวานเล็กๆวันนี้ก็ขึ้นเล็กๆมาอีกครับวันนี้แมงกินแล้วครับ เนี่ยครับ ดูครับ นี่ครับ เยอะเลยครับ เมื่อวานก็เก็บประมาณนี้ครับอันนี้ที่มองไม่เห็นเมื่อวาน มาวันนี้ก็โตหน่อยแล้วครับ เนี่ยครับ ยังเล็กเหมือนเดิมนะครับดูครับ เห็ดผึ้งข้าวก่ำครับตรงนี้ ดอกกำลังสวยๆเลยครับ โอ้อันนี้เน่าแล้ว
ไอ้ผึ้งหวานปะ
มี ผึ้งข้าวก่ำครับตรงนี้ ดอกกำลังสวยๆเลยครับ โอ้ตรงนี้เยอะเลยครับ นู่นไปทางนู้นด้วยครับ เห็ดผึ้งข้าวก่ำครับตรงนี้ขึ้นรอบโพนเลยครับ ดอกที่โตจากเมื่อวานนะพอดีเลยครับวันนี้ แล้วก็มีดอกเล็กๆขึ้นมาใหม่อีกเหมือนกันครับดูครับ อันนี้โดนแมงกินแล้วครับเน่าแล้วครับ โอ้อันนี้เน่าแล้วครับ โดนแมงกินครับ โอ้ตรงนี้มันก็ขึ้นรกๆนะครับดูครับ ดูครับดอกกำลังพอดีเลยครับ นี่ครับอันนี้โดนแมงกินขาแล้ว เนี่ยดูครับ มองยากนิดนึงครับ อันนี้เห็ดอะไรครับเนี่ย อ้าวเห็ดอะไรเนี่ย <laughs> เก็บไว้เถอะครับ แมงยังไม่กินเลยครับ มียางด้วยครับ นางเอกของช่องเราครับเดินบ่นว่าไม่เห็นเห็ดครับเนี่ยครับผมเดินตามครับ ดูครับดอกเบ้อเริ่มขนาดนี้ครับ นี่ครับตรงนี้หลายดอกเลยครับ นู่นครับ ดอกกำลังสวยๆเลยครับตรงนี้ เห็ดผึ้งขาวครับ โอ้ดอกนี้สวยมาก นางเอกของช่องเจอเห็ดละโงกครับ
ถ้าไม่สีขาวจะเห็นไหมเนี่ย <laughs> เห็ดสีดำไม่เห็นกับเขาเลยสักอัน
เอ็งเก็บเอ็งก็เอานิ้วมาจากฝั่งนู้นที่เอ็งอย่ามาเอานิ้วบังกล้อง
โอ้โจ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 
อันนี้ก็บังเหมือนเดิม
คือเกา ผิดเหลี่ยมค่ะผิดเหลี่ยม โอเค
ดอกใหญ่ๆเลยครับอันนี้ ผึ้งข้าวก่ำครับ เดี๋ยว ผึ้งข้าวก่ำครับตรงนี้ ยังเล็กอยู่ครับแต่เอาได้แล้วครับ ไปทางโน้นเลยครับ ผึ้งขาวครับ นางเอกของช่องเราเจอผึ้งข้าวดงครับตรงนี้
สวยงามค่ะ
แมงวันตอมอะไรวะ
ต้มเห็ดนี่แหละ
จริงป่ะ
เล็กๆอุ้ยเคลียร์
โอ้กำลังเล็กๆเลยครับ
หัวหลุดเลย หัวหลุดหมดแล้วต้องเอาอ่ะ ไหนอีก
ผึ้งข้าวดงครับ
แล้วนกกินมันเพื่อนใจ
ทางนู้นเลยครับ เห็ดผึ้งขาวครับตรงนี้ โอ้แมงกินแล้วไม่ใช่แมงกินครับผมเดินเหยียบครับ นี่ครับโอ้โหใต้ใบไม้เยอะเลยครับ ดูนะครับ เนี่ยครับมีเล็กๆเต็มเลยครับแมงกินไปบ้างแล้วครับ อันนี้น่าจะได้ ตอนนี้นางเอกของเราไปอัปเกรดดวงตามาแล้วนะครับ เริ่มจะมองเห็นเห็ดดำแล้วครับ
ไม่เราเก็บเมื่อวานเองตรงนี้ทำไมมันอันนั้นอีกอะ
มันขึ้นอีกจ้า
เมื่อวานเราเก็บหมดแล้วนะ
ที่เก็บเมื่อวานครับเนี่ยครับ
ยัง นี่ยังเล็กอยู่เห็นไหมนี่ทีนี้เราเห็นอันเล็กเลยนะ
นู่นอันนู้นครับใหญ่แล้วครับ พอดีเลยครับวันนี้เมื่อวานยังเล็กๆครับตรงนี้
ไหนตรงไหนอีก
เห็ดผึ้งขาวครับ นู่นหัวขาด <laughs> หัวหลุด
อยู่ทางเทิงทางใต้
หน่อเคืองครับสวยมากเลยครับ ผึ้งข้าวดงครับตรงนี้โอ้3 ดอกครับ นี่ครับกำลังสวยๆเลยครับ ผึ้งข้าวดงครับเล็กมากครับ มองเกือบไม่เห็นครับ เฮ้ยข้าวดงบอก ข้าวโอย ผึ้งข้าวดงครับ
สิบ่มีหวังดอกจ้ะ
โอ้โห กำลังสวยเลยครับ
มันเคยใจ
โอ้โหเจอแล้วครับละโงกครับละโงกเหลืองครับตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ด้วยครับ เอา เก็บแล้วนะครับ
เอาโครงการคนละครึ่งก่อน
อันนั้นโผล่ออกมาได้ครึ่งเดียวเจอกิน
เข้าโครงการซะแล้ว โอ้ยได้อีกสักสองโพนเนาะ เต็มตาเลยจ้ะ อู้เจ้าของยังอยู่เลยนี่
เอาเลย
โอเคค่ะ
ผึ้งข้าวก่ำครับตรงนี้กำลังสวยเลยครับ2 ดอกครับ
โอ้มันเป็นอะไรขึ้นขาวจริงที่
เห็ดผึ้งขาวตรงนี้ครับ ใหญ่แล้วครับพอดีเลยครับ เยอะเลยครับตรงนี้
เล็กๆก็มี
ดอกใหญ่แล้วครับเนี่ยครับ ทางนู้นก็มีครับไหนเห็นตรงไหนเนาะเมื่อกี้ ขาวจั๊วเต็มไปหมด
อ้อม แต่
เอาพอลุกมาไม่เห็น โอ้ทางนู้นครับ นู่นครับ นี่ครับ
โอ้เหยียบอีกโอ้ตายแล้ว
โอ้ใต้ใบไม้เต็มเลยครับ ดูครับ นี่ครับ ใหญ่กำลังดีเลยครับ
ครับ
เห็ดผึ้งขาวตรงนี้ครับเยอะมากครับ ดูครับดอกกำลังสวยๆเลยครับเป็นดงครับ
เป็นดงเลยค่ะ
นี่ครับ กำลังพอดีเลยครับ
อันเล็กๆก็มี อันเล็กๆก็เยอะ
นี่ดูตรงนี้ครับเป็นกระจุกเลยครับ รกนิดหนึ่งนะครับ
เล็กๆเยอะมากเลย
นี่ครับ โอ้อันนี้แมงกินละ อู้หัวหลุดหมด
เออ
ดูครับ สวยๆเลยครับตรงนี้
ถ้าทางเสื้อจะขาด ถ้าทำน้ำจะเอาเสื้อเราแล้ว
ดูครับ นี่ครับ
โอ้ยังเล็กๆอยู่เอาไหมนี่
เอาเลย
พลิกนี่เด้อพลิกเกียเลย
<laughs>
ดูครับทางนี้โอ้ใบไม้บาง ดูครับใต้ใบไม้ครับ
เป็นที่เป็นแผ่นเลยครับ
ตรงนี้ดอกใหญ่ๆเลยครับ ทางนู้นก็มีครับ
ขายังตันๆอยู่เลยค่ะ โอ้นายเจ้า โอ้อันนี้น่าจะไม่ได้มั่งนี่
ได้เป็นไรแล้ว
ขึ้นราหรือเปล่า
เขาบอกถ้าขึ้นรามันขม
จริงปะ นี่มันต้องอย่างนี้
ดอกเบอเริ่มเลยครับตรงนี้ ดูตรงนี้ครับ ดูครับใต้ใบไม้ครับเล็ก
มือติดแยกออกเลย
ๆดูครับ
บอลกี้แต่บางคน
นี่ครับ
อ๋อ
นี่ครับ ใต้ใบไม้ครับ
จอบอก
ดูครับ อ๋ออันนี้ใหญ่เลยครับ ดูครับ
เออ
ไข่ละโงกเหลืองครับ
ไข่น้อยๆไข่ใหญ่
ยืนยันว่าเป็นละโงกครับ <laughs> ตรงนี้มีเห็ดตับเต่าด้วยครับดูครับ ตับเต่าไรขึ้นดอกเดียวครับ ทางนี้ก็มีครับเห็ดผึ้งข้าวดง ผึ้งข้าวดงหรือผึ้งอะไรครับเนี่ย เหมือนผึ้งยูคาเลยครับ เดี๋ยวเก็บไปให้เขาดูก่อนครับ เยอะเลยครับ ยูคาดงหรือเปล่าครับน่าจะใช่ครับ เอ๊ะหรือว่าเห็ดผึ้งหวาน สงสัยต้องชิมดูแล้วครับ <laughs> ชิมเห็ดในป่า นี่ครับ เยอะเลยครับ หอมเหมือนเห็ดข้าวดงเลยครับ เห็ดหางนกยูงครับตรงนี้สวยๆเลยครับ ดูครับ ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ สวยๆขาตันๆครับ ผึ้งหวานครับโอ้โหยังหลงเหลืออยู่ครับดอกสวยๆเลยครับ กำลังดีเลยครับขนาดนี้ ต้องได้อยู่ครับดอกนี้ หมายบั้งไฟตกครับวันนี้ดูว่าจะมีเห็ดหรือเปล่าครับ บั้งไฟใครก็มาเก็บเอาด้วยครับ <laughs> โอ้น่าจะแก่หมดแล้วครับ เรียบร้อยครับ มีดอกเล็กๆอยู่ครับ กำลังสวยนะครับ อันเล็กก็เล็กเกินครับ อันใหญ่ก็เน่าทิ้งนะครับ โอ้ทางนี้เจอเห็ดข้าวดงครับ
ไม่ว่าเลย มีกำลังขนาดนี้เลยอ่ะ
ว้าวนี่กำลังสวยเลยครับ นี่ครับ โอ้ต้นเล็กๆตรงนี้ก็มีครับ นี่ครับ
นี่วันนี้นี่
นี่ครับ
อ่อน
กำลังสวยๆเลยครับ โอ้โหทางนี้ด้วยครับ ไหนอีกอะ
อันนี้มัน ได้แบบนี้
โอ้โหยุงเข้าปากครับ ขออภัยในความไม่สุภาพ <laughs> นู่บาได้
เบาๆหัวมันหลุด
นี่ครับขึ้นแล้วครับ ยายเจนเจนเจน
ไหน
นู่นนู่น เกือบเหยียบครับ เดินเกือบเหยียบครับต้นนี้เดินไปเดินมาครับ กำลังสวยเลยครับ ดอกนี้กำลังสวยๆเลยครับ มองยากมากเลยครับ กลมกลืนกับบรรยากาศ โอ้ดอกนี้ใหญ่มากครับ มองยากมากเลยครับมันฟ้ามันมืดๆครึ้มๆครับ ผึ้งนกยูงครับ ผึ้งซาดบางคนเรียกผึ้งซาดครับ ทางโน้นเห็นไหมครับ ผึ้งข้าวดงครับตรงนี้โอ้โหดอกกำลังสวยเลยครับ
แต่เขามองไม่ก็เห็นหรอก เขาจะเห็นแต่สีแดงสีเหลือง
นู่นไงใหญ่ๆเดี๋ยวเขาเก็บเองดอกใหญ่นี้ ดอกนี้ครับ ถ่ายอะไรครับเนี่ย นี่ครับโอ้โห
เอาไข่มันก่อนเนาะ
โอ้เห็ดละโงกเหลืองตรงนี้ครับ ทั้งเหลืองทั้งขาวขึ้นด้วยกันเลยครับ
ขึ้นด้วยกันอันนี้ขาวมั้งนี่
อันนี้ขาว
ขุดโอ้อยู่ลึกแท้
นี่ดูอันเหลืองตรงนี้ครับเป็นแถวเลยครับ
โอ้มีไข่มันด้วยเล็กๆนี่
ไข่เล็กๆข้างบนเยอะแยะเลยแต่มันเอาไม่ได้หรอกไข่ละโงกเหลืองมันเล็ก
อันนี้เอาแล้วเรา
เอาเลย
ว้าว
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ
มาเกือบทั้งวันแล้วหมานแล้วตอนนี้
<laughs> มาแล้วครับ
เดินหลายป่าแล้ว โอ้ เล็กๆน้อยๆ
ยุงก็กัดครับ
ลืมเอาไอ้ยาฉีดกันยุงมา
บอกแต่เขาตัวเองก็ลืมเอามา
ไอ้สเปรย์กันยุง
ไม่ได้เอามีดใหญ่นั้นมานะ นางเอกช่องนี้ครับเก็บเห็ดน่าดูมากครับ
ครับ
<coughs> โอ้โหยุงเข้าปากครับ
อุนุ เอามาจากต้นมันก็ได้เอาไข่ตรงนี้นิดนึงพี่วะ
ยังจะงัดอีกมั้ย
จ้ะเอาเลยจ้ะ
โอเคจ้ะ ไปดูตรงนู้นครับตรงอีกฝั่งนี้เป็น
ละโงกขาวเฉยเลยค่ะ
ใกล้ๆกันครับละโงกขาวเนี่ยครับ เก็บเองครับเก็บขอเก็บดอกหนึ่งครับนู่ไปไหนแล้ว
กระเด็นกระโดนแล้วจ้ะ
ไหนตรงไหนอีกหมดแล้วปะ
หมดแล้ว
ผึ้งเข้าดงครับตรงนี้ อุ้ยหัวหลุดเลย กำลังเล็กๆเลยครับ แต่ก็เอาได้แล้วครับ ตรงนี้ด้วยครับ โอ้ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะ นี่ครับ ตรงนี้3 ดอก4 ดอกเลยครับ 1 2 3โอ้5 ดอกเลยครับ5 6 ดอก4วางก่อนครับ นะครับ5 6น้อยๆนะครับ <coughs> ตรงนี้เป็นกระจุกเลยครับ ได้เก็บแล้วครับผึ้งเข้าดง ได้เก็บกับเขาแล้วครับนี่ครับผึ้งเข้าดง กำลังสวยๆเลยครับเล็กไปนิดหนึ่ง แต่ก็สวยอยู่ครับนี่ครับ นี่ใต้ใบไม้ครับ ทางนู้นอีกครับ ทางนี้2 ดอกว้าว น่ารักตะมุตะมิโอ้หัวหลุด
สามดอกก็
ตายแล้วโอ้3 ดอก กี่ดอก2วะตรงนี้
สี่
ไหน
นี่
นี่ไง
เห็นไหมว่ามันยังไม่เห็นเลยแม่อย่าโทษหนู
1 2 ไหน
นี่ไง
โอ้ใบไม้บัง3 4โอเคจ้ะ
นี่ไง
ไม่ยอมต้องหาให้เจอ
นี่ไงตรงนี้ตรงเนี้ยมันยังไม่เห็นอีกอ่ะ
ถ่ายอะไรวะเนี่ย นี่ครับ
มันต้องอยู่ใกล้ๆเลย
นี่ครับบัลเริ่มเลยครับได้เก็บแล้วนะครับได้เก็บกับเขาแล้วเห็ดผึ้งดง
บาดโอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเลยมุด
แล้วทำไมเราไม่เห็นกัน
เมียนแล้วลบนี่ลบนี่อ่ะ
โอ้เห็ดนกยูงตรงนี้ครับดอกสวยมากเลยครับ
ตัดเนี้ย เกิดเอง
ดอกงามๆนี่ครับโอ้เต็มตาอยู่เด้อครับมื้อนี้ ตาน้อยๆก็เต็มตาพูนตาอยู่เด้อ
มานมาน ลองหนังรอบดิน
โอ้ยตรงนี้ครับได้เยอะเลยครับ เป็นกำเลยครับ
เงาเลยบอก
เงาเนี้ยเลยเนี่ย
แย่งกันเก็บครับถ่ายไม่ทัน
เอาแต่เคยเบียดเนี่ยไว้ มันใกล้ๆอย่างนั้นบนปรำ
หนูเดินมารอบหนึ่งแล้วนะตรงนี้น่ะ
โอ้ยดอกงามๆไหมครับตรงนี้ โอ้ยพูนตาแล้วเด้อครับ
คือขมาไว้ว่าปรับสภาพเคยมุ่งใช่ไหมหรือเคยตามที
เห็ดวันนี้ครับ ดูคนนั้นครับ นางเอกของช่องครับ นางเอกของช่อง นางเอกของช่องได้ครึ่งตาด้วยครับ นี่ผมได้เต็มตาครับแต่เต็มตาผมน่าจะน้อยกว่าฝั่งนู้นนะ <laughs> พูนเลยครับ เห็ดผึ้งเข้าดงสวยๆเลยครับ ดูครับ
เราได้เก็บแล้วนะเข้าดง
เจริญคลัง
สรุปเหตุของคณะคสปหนะครับ วันนี้คนนี้ก็เกือบเต็มครับ คนนี้ก็ได้เยอะครับ คนนี้ก็ครึ่งตะกร้าเสื้อผ้าครับ โอ้คนนี้ได้เต็มตะกร้าเลยครับ ตะกร้าน้อยๆ โอ้ดูเห็ดผึ้งเข้าดงครับ สวยๆเลยครับ ดูครับ